ใส่บักพริกลงไปครับ ครับ
เอาไปกินกับหมาข้างล่าง
สวัสดีครับ พี่น้องช่องหนุ่มบรบืออีสานพาม่วนนะครับ ก็เพิ่งเลิกงานกลับมาครับ เลิกงานเลิกโอ 2 ทุ่ม มาฮอดห้องบ่ทันได้นั่งเนาะครับ ภรรเมียบอกว่าอยากกินตำบักหุ่ง เป็นคนอีสานตำบักหุ่งเป็นบ่พะนะ บอกให้ตำบักหุ่งให้กิน เดี๋ยวมื้อนี้สิโชว์ฝีมือตำบักหุ่งสู่ภรรเมียกินครับ นะครับ พี่น้อง อันดับแรกครับ อันนี้สูตรผมเองเนาะครับ สูตรของหนุ่มบรบือ ใส่บักพริกลงไปครับ ผงนัวครับ ใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเนาะพี่น้อง สูตร อันนี้สูตรผมเองเนาะครับตำบักพริกกับผงนัวให้มันเข้ากันก่อน นี่เนาะครับพี่น้อง เข้ากันแล้วนะครับ บอกเลยสูตรผมนัวฮอดเปียกบักพริก ต่อไปเนาะครับ เส้นบักหุ่ง บักเขือเคียครับ หรือบักเขือเทศนี่แหละ ปลาแดกครับ ปลาแดกแม่เหรียญครับผม ปลาแดกนี่ก็แซ่บคือกันเนาะพี่น้อง ลองไปซื้อมากินเบิ่งครับ ปูดองครับ บักนาวครับพี่น้อง โอ้ หอมมือไวเลย เดี๋ยวขอซิมมันก่อนนะครับพี่น้อง โอ้ย ลืมใส่น้ำปลาครับ
โอ้ย อีหยังนั่น
แม่ม โอ้ย ผู้ใดมาเปิดฝาไว้นี่ เดี๋ยวขอซิมมันก่อนนะครับ ซิมตอนมันก่อนเด้อพี่น้อง แม่ม เดี๋ยวซิมน้ำมันครับพี่น้อง
ตำแฮงๆ ติล่ะ โอ้ย คันเฮ็ดบ่แซ่บขนาดนี้ก็เอาไปกินกับหมาข้างล่าง